จะบอกว่า 1 วันพันเหตุการณ์ก็ไม่เกินจริงนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> วันนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่ามีหลายคนเนี่ยเขาไปดูว่าตกลงแล้วสสที่โดนขับออกจากพรรคก้าวไกลที่มีประเด็นเรื่องของการคุกคามทางเพศเนี่ยไปอยู่พรรคไหนแน่นอนครับทั้งสองคนมีพรรคอยู่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคนที่น่าจับตานั่นก็คือสสแจ้ครับสสแจ้เนี่ยไปอยู่พรรคชาติพัฒนากล้าครับซึ่ง วันนี้เองวันนี้เลยนะทางคุณกรณ์จาติกวณิชครับก็มีการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคลาออกไปแล้วนะครับแต่ก็ยังคงสภาพการเป็นสมาชิกพรรคอยู่ซึ่งวันนี้ก็มีการลาออก เป็นที่เรียบร้อยจากสมาชิกพรรคชาติพัฒนากล้าครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอย่างไรนะครับต่อไปจากนี้ทางด้านการเมืองซึ่งการเมืองเองเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า movement เนี่ยมีหลาย movement เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย กับมาดามเดียเองแล้วก็กับฟากฝั่ง ขั้วอำนาจของท่านเฉลิมชัยเนี่ยตกลงว่าเคลียร์กันลงตัวหรือเปล่า แล้วจะ move ของพรรค ประชาธิปัตย์เนี่ยจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องจับตาดูอีกเช่นเดียวกันครับการเมืองกำลังน่าตื่นเต้นเข้มข้นครับก็ต้องติดตามเนาะว่า หลังจากที่ทั้งสองท่านโดนขับออกจากพรรคก้าวไกลไปแล้วปปช.จะชี้มูลอย่างไรจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความในเรื่องจริยธรรมหรือไม่อย่างไรและจะมีบทลงโทษหรือไม่ และจะเป็นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรื่องของจริยธรรมเนี่ย ต้องบอกนะครับว่าอย่างเคสเสียบัตรแทน ก็ไม่มีสิทธิ์ก็คือโดนประหารเช่นเดียวกันคุณเอปรินา คุณศิระคนโดนเกลี้ยงเนาะแทบจะไม่เหลือแล้วรอบนี้เนี่ยต้องจับตาครับซึ่งเคสของทั้งสองท่านเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีมติพรรคก้าวไกลมารองรับในเรื่องของจริยธรรมด้วยอีก ก็เอาเป็นว่างานนี้ก็ต้องดูครับว่าทางปปช.จะชี้มูลส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ2ประเด็นนี้หรือไม่